สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็มาด้วยชุดนอนนะคะ ไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจอะไรเลยค่ะ ก็คือพาเด็กๆมาตักบาตรตอนเช้านะคะ เป็นวันเกิดของเจ้าตัวเล็กค่ะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เลยค่ะ เป็นวันเกิดของน้องมีตังนะคะ ครบเก้าขวบแล้วค่ะ ยังงอแงอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็เลยปลุกเด็กๆนะคะ มาใส่บาตรค่ะ ตอนหกโมงเช้าก็มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าพอมาก็พระ อ่าส่วนหนึ่งได้ไปแล้วค่ะ เราก็ต้องรอต่อไปนี่บรรยากาศบ้านเรานะคะศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ ในตลาดนะคะ เช้าๆก็ยังมีรถวุ่นวายอยู่ ก็จะมีร้านประจำนะคะ ร้านป้าแอค่ะ ที่มีคนอ่ามาใส่บาตรเย้พระมาแล้วโชคดีมากค่ะ ชุดนี้มีพระทั้งหมดห้ารูปนะคะ ซึ่งปกติจะมาอ่าครั้งละรูปสองรูป แต่นี้มาห้ารูปเลยค่ะ น้องตังใส่บาตรแบบจุๆเลยนะคะ ก็จะมีพี่ น้องพ่อและแม่วันนี้มาใส่บาตรกันครบทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้น้องตังจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน เป็นคนที่น่ารักของพ่อแม่นะคะ และเป็นคนดีของสังคมต่อไป มีใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีคนที่เขามาใส่บาตรร่วม จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนมาใส่บาตรนะคะ หลั่งน้ำค่ะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นอันเสร็จพิธีตอนเช้านะคะ
ผมก็เล่นแต่โหมด
ในการตักบาตรวันดีๆของน้องค่ะ
ผมก็เลยจะลองเล่นแบบวันแรกๆที่ผมเล่นเกม
วัน วันที่ สิบ เมษายนนะคะ เป็นวันเกิดของน้องมีตังค่ะ
ผมไม่เข้าใจเลยโอเคก่อน
และแล้วเราก็รับพรจากพระต่อไปค่ะ สาธุ สาธุ
ผมเล่นแบบเรือบินนะผมก็เลยต้องนั่งเรือ
นี่ค่ะ จงเป็นคนดี จงเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ นี่ค่ะ น้องก็มีความตั้งใจฟังค่ะ แล้วพอกลับบ้านเราก็มาขอพรจากคุณปู่นะคะ ให้ปู่อวยพรให้กับน้องอีกนิดนึงค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัวค่ะ